สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับในวันนี้นะครับมีคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องการ พิมพ์ข้อความบนแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์มือถือนะครับ บางเครื่องนะครับบางเครื่อง สำหรับผู้ที่จะส่งไลน์นะครับที่จะส่งไลน์เนี่ยแต่ว่าไม่สามารถที่จะพิมพ์ที่ขี้เกียจพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับเราใช้ระบบการพูดเข้าไปได้เลยนะครับข้อความไลน์ก็จะเกิดขึ้นนะ พอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยแต่ว่าบางเครื่อง ไม่มีนะครับบางคนอาจจะไปกดไว้ตรงซ่อนไว้ที่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับมาฝากนะครับในการแก้ไขให้ไลน์ของเรานะครับ หรือแป้นพิมพ์นะครับที่เกี่ยวกับไลน์เนี่ยสามารถพูดแล้วก็ส่งข้อความไปในไลน์ได้เลยนะครับมาดูนะครับในสำหรับเครื่องนี้นะครับท่านจะเห็นว่าเครื่องนี้ไม่มีนะไม่มีเห็นไหมครับ แต่ว่าเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมข้อความก็จะเกิดขึ้นนะครับพอเกิดขึ้นปุ๊บเราก็ส่งนะส่งเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ อย่างนี้คือเนี่ยกรณีที่เครื่องนี้จะมีนะครับแต่ท่านมาดูนะเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้จะไม่มีนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับให้มันมีทำยังไงนะครับดูตามผมนะครับ ท่านไปกดตรงที่ ตรงนี้นะครับตู้กลมๆนี่นะครับกดค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับมันจะเขียนเนี่ยโทษทีเอาใหม่ เนี่ยนะครับกดลงไปนี่นะแล้วก็มีฟันเฟืองขึ้นแล้วก็ลากไปที่ฟันเฟืองนะจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วท่านมาที่การแก้ไขข้อความนะครับกดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วท่านก็ไปเปิด แสดงแถบแนะนำเนี่ยกดปุ๊บ ลองดูนะครับย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดู นี่เห็นไหมครับมีแล้วฮะเห็นไหมครับตัวเนี้ย จะเกิดขึ้นเราก็พูดนะลองดูนะครับทดสอบดูนะครับว่ามีจริงใช่หรือเปล่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมครับเกิดขึ้นไหมมีแล้วนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับท่านสามารถก็จะเอาไปทำได้ตัวท่านเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ